ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งเทอีกหนึ่งเทที่อยากจะบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือที่สงขลาของเรากับอากาศร้อนๆแล้วก็แตงโมสะกอมน้องด้าช่วงนี้ค่ะอากาศร้อนส่งผลให้แตงโมสะกอมเนี่ยเทลาดบางพังกาเนี่ยจังหวัดสงขลาขายดีค่ะประชาชนและก็นักท่องเที่ยวแวะซื้อกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะส่วนอาหารทะเลเนี่ยก็ยังคงสดใหม่ส่งตรงจากชาวประมงในพื้นที่ทุกวันเลยค่ะ
อืม ค่ะ อ่า เป็นเรือ อืม
นี่นะคะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันเทลาดบางพังกาซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาริมนุ้นไซหัดใหญ่ปัตตานีเส้นทางพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ใครขับรถผ่านไปมากก็คงเห็นอยู่เลยน้องด้า
อืม ค่ะ
ซึ่งแต่ละวันค่ะก็มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยนะเขาจอดแวะพักและก็ชมสินค้ากันอย่างไม่ขาดสาย
อืม
เนื่องจากว่าลาดแห่งนี้เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าประมงทั้งสดและก็แห้งโอ้ยยักษ์เล็บปูมาสดดิกดิกมันนี่สดดิกดิกเลยนะคะ
เต้นอยู่เลยดู <laughs> ค่ะ
จากชาวประมงในพื้นที่จำนวนมากค่ะโดยพอนำสัตว์น้ำเนี่ยขึ้นจากเลนะเขาก็จะเอามาวางขายทันทีไม่ว่าจะเป็นปูมาหมึกกุ้งทะเลห้อยแครงห้อยห้อยกันนะแล้วก็ปลาอีกหลากหลายชนิดส่วนอาหารแห้งค่ะก็จะมีทั้งปลาลังเคี้ยวปลาจิงจังปลาจวดแล้วก็หมึกตากแห้งรวมถึงขนมของฝากอีกมากมายค่ะ
อืม อืมสดจริงๆเหมือนแต่เราเห็นเล็กเดียวเนี่ยเต้นอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นางสาวกุลิยามามาร้านหนองดะตลาดบางพังกาค่ะ ก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยสินค้าขายดีทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเขาแวะเวียนเข้ามาจำนวนมาก โดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็วันหยุดยาว ช่วงนี้ก็จะมีสินค้าพิเศษที่นำมาจำหน่ายด้วยค่ะ อย่างแตงโมสะกอมนี่ร้อนๆปานนี้ต้องแตงโมค่ะผลไม้ขึ้น่ชื่อของพื้นที่ปลูกบนดินทรายนะเขาบอกว่ารสชาติดีหวานฉ่ำน้ำทานแล้วสดชื่นค่ะ
อื ม ใช ไอ้ยักษ์
อืม
น้ำลายแตก
เล้งเลย <laughs> โดยเฉพาะอากาศร้อนปานนี้นะพี่สาวหนุ่ยต้องบอกว่าสำหรับแตงโมพันธุ์ตอร์ปิโดค่ะเขาจำหน่ายอยู่กิโลกรัมละ
<laughs> ค่ะ อืม
สิบห้าถึงยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็สายพันธุ์ซอนย่าค่ะ กิโลกรัมละ สิบถึงสิบห้า บาท อยากเชิญชวนนะคะ แวะผักรถเทตลาดบางพังกา มีสินค้าทั้งของสดของแห้งให้เลือกซื้อการันตีว่าราคาถูกแน่นอนค่ะอืม
นู่นลองเลยใส่ถุงถุงละกี่ลูกห้าลูกสิบลูกก็แล้วแต่
ใช่แวะแล้วนี่รับรองว่าไม่ได้ซื้ออย่างเดียวแน่นอนติดไม้ติดมือค้นกันไม่รอด
มัน พอมีไล่ยางย่างได้เห็นละเยี่ยวมีอาหารทะเลสดเลยบอกว่าสดจริงๆสดดิกดิกตัวยังเป็นดินอยู่เลยนะ
ซอสจริงๆ ปู ปูอีวิงเลยนะคะ เราต้องไปซื้อก่อน
<laughs> ใช่เลยละเยี่ยวนี่เบ้ากาวลงบุญเดไปเองแล้วก็ได้แตงโมแล้วมาไม่ก็ไม่ดู
<laughs> ค่ะ ได้เช่นว่าได้แต่แตงโมอะไรอื่นไม่ได้
<laughs> นี่อยากเห็นละเยี่ยวนี่แตงโมพอภาพปุ๊บโอ้โหแดงฉ่ำ
<laughs> อากาศร้อนๆปะนี่
ถ้าดักฮักถ้าหากว่าได้แชร์โอ้ไปแชร์น้ำเลยเยอะเลยแชร์น้ำที่น้ำต๊อกละเยอะเออเออสวัสดี
ค่ะแช่เย็นอืม